หัวหน้าอิ๋วนะครับเป็นคนส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาลายผ้า หรือว่านะครับการส่งเสริมด้านการตลาดต่างๆนะครับ ตอนนี้กองเชียร์ของเราก็เดินตามติดมาเลยนะครับขอบคุณครับพระอิ๋ว สุดยอดนะครับกองเชียร์ของเรานะครับ อำเภอนะครับเทศบาลอำเภอนะครับอำเภอเกษตรอำเภอนะครับพร้อม เกษตรตำบลนะครับทุกตำบลนะครับวันนี้มาให้กำลังใจหัวหน้าอิ๋วอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ หัวหน้าอิ๋วนะครับ ครับศูนย์ต่อไปครับเป็นโครงการพัฒนาของจากองค์การบริหารส่วนตำบลตบหู
สามร้อยค่ะเป็นเผิงเลี้ยงเผิงเลี้ยงค่ะไอ้นั่นข้าวฟ่างค่ะของเอื้อยเรา
เขาเสียเขาจะกินตัวกินเนี่ย
สาม เป็นเผิงเลี้ยง เลี้ยงของฟาง อันอันนี้แนะนำมาต้องแช่ตู้เย็นเลยนะปีละครั้ง ค่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่นให้ขายสามสามร้อยถ้วน ที่เอาขาลง ซื้อขาเด้ที่เอาขาลงน้ำผัด อันนี้เชียงรายจริงๆค่ะของฟาง
วันนี้มาได้กินลูกมันเขียวเนี่ย
สามร้อยจ้าแม่เพิ่งอ่าพ่อปลาเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไข่
เพิ่งได้หาสิเก็บไป
ไข่ ไข่ตะแตน
ปีละครั้ง
ประมาณร้อยกินละพันบ่
ร้อย
กินละสองร้อย
มาละสามร้อย
แปดร้อย ได้กินกินละแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า เจ้ามีส่วน ในการเหตุบ่
เจ้าของ
ครับผม บักล่าบ่ ครับผม คือผมไปญี่ปุ่น หืม
เอื่อยเอื่อยเล่าอันเอามา เป็นเป็นของไข่
เมื่อวานผมไปประกวดอยู่ ผู้สิงห์ ประกวดพระนาคอยู่ผู้สิงห์เขาเลี้ยง ผึ้งโพง อันนี้ผึ้งเลี้ยงวะ
ค่ะผึ้งโพงโพงปลาเลี้ยงค่ะแต่ว่าเขากินเกสรดอกดอกไม้
อืมอืมอืม ครับ
มันจะเก็บแต่เดือนหา ปีละครั้งค่ะ
เจ้าก็ใส่เต็มอย่างว่าอย่ามันขุด
ก็ค่ะ เพราะว่าใหญ่เพิ่นโตมากกับแบบนี้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นใหญ่ได้ทั่วประเทศค่ะ
เพราะว่า เครื่องในพวกนี้มันต้องกินเกสร เราไปปล่อยถิ่มไว้ตัวพอย่างกับไปเก็บเอาย่างมาแรงมาเสามาแรง นี่วิธีเลี้ยง อย่างดักน้ำ
อันนี้เป็นโนนสวรรค์คนเล็กค่ะเพิ่นมาซอยด้วยใจได้นี่เพิ่นฮักหัวหน้ายิ้วแห้งได้นี่ นี่ผู้ใหญ่บ้านแหนบท่องท่า
ครับ ของเจ้าได้ปีไหนเนี่ย ปีหกหกตอนห้องเรียนที่ผ่านมาเลย ก็ได้ใส่ ทำจักบาท โอ้น่าถึงว่า มือนี่มืออื่นผมติดต่อบ้านไปจะได้บาทมันเดียว เป็น ไม่บอกใส่น้ำ หมายถึงค่าทั้งหมด ใส่ไปก่อน ไปส่งข้างหน้า
เอามาหลายมันต้องแจกแม่กระดกกุลานสองอันใจ นั่นล่ะ นี่แหละ การบ่แล้วเด้อ การจะได้การนานๆเนี่ย
หัวหน้าอิ๋วเก่งไหมคะ หัวหน้าอิ๋วสวยไหมคะ หัวหน้าอิ๋วรักไหมคะ หัวหน้าอิ๋วชนะเลิศไหมคะ หัวหน้าอิ๋วที่หนึ่งไหมคะ ที่หนึ่ง ปล่อยของไหมคะ พร้อมค่ะ หัวหน้าอิ๋ว หัวหน้าอิ๋ว หัวหน้าอิ๋วรักไหม หัวหน้าอิ๋วชนะเลิศไหม
ประธานนะครับได้มาถึงบูธนะครับโอท็อปนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะ เดินไปบันทึกภาพนะครับร่วมกันที่ backdrop นะครับเห็นของยังไงครับเออจะหน่อยยางไปถ่ายรูปร่วมกันนะครับเด้อครับร่วมกับท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนท่านคณะกรรมการประเมินในวันนี้นะครับ ด้วยชาวแม่ยืนนะครับด้วยชาวแม่ยืนจากบ้านโน่นแคนนะครับ ครับแซ่บนะครับ แซ่บจนลืมข่าวว่าท่านแม่ยืนว่า
อืม กล้วยบีแดง
เหลือเท่านี้นะครับ
กินมาเบิดบ้ามือบ่ลง ขอบคุณหลายๆผมเห็นเห็นตัวที่ได้
เอาสวยเนี่ยจะสี่หาหมื่นกว่า มันยังไม่รู้ว่าเอาเกือบแรงว่าต้องมากับกว่ากับกว่า
ไม่ใช่ว่าติดใจไม่เอาอีกไหม